ความแบบเป็นตัวของตัวเองเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณจะเห็นมากเลยตอนที่ลูกเริ่มที่จะเดินได้ ตอนคลานก็เริ่มเป็นอะไรที่เขาเริ่มทำเขาเริ่มที่จะรู้สึกแล้วว่าเขาเป็นคนที่แยกออกมาจากคุณ แต่ก่อนคือแบบยังเรียนรู้อะยังไม่รู้ว่าแบบว่าคือทุกอย่างต้องทำด้วยกัน ทุกอย่างคุณต้องทำให้เขาพอเขาเริ่มเดินได้อะค่ะเขาจะรู้สึกแล้วว่า they are own person เขาอะก็เป็นตัวของเขาเนี่ย ถ้าเธอบอกฉันให้ทำอะไร หรือฉัน sense หรือฉันสัมผัสได้ว่า เธอต้องการให้ฉันทำบางอย่าง I want to do the opposite ฉันจะทำไอ้สิ่งที่มันตรงข้าม <laughs> ฉันจะทำไอ้สิ่งที่มันตรงข้าม ลูกใครเป็นแบบนี้บ้าง ในประโยคนี้เขาพูดว่า it's the healthy developmental impulse in me มันเป็นอะไรที่ healthy อะเป็นอะไรที่ดีนะคะ เป็นอะไรที่ impulse ที่มันดีนั่นแหละสำหรับเราอ่ะมันเหมือนดื้อ เหมือนแบบไม่ฟังปวดหัวใช่ไหมคะ แต่สำหรับเด็กแล้ว คือครูว่าคำว่า healthy development impulse อะมันเป็นปกติธรรมดานะคะ เป็นการพัฒนาการของเด็กที่ปกติมาก เวลาที่เขาทำสิ่งตรงข้ามกับที่เราบอกอะพฤติกรรมนั้นอะดูเหมือนแบบ ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนแบบว่าดื้อจังเลยทำไมเป็นเด็กอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นพฤติกรรมปกติธรรมดาและ healthy ด้วยซ้ำนะคะ